ตัว Trade Setup ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าที่เห็นเส้นเยอะๆเนี่ยก็คือ Trade Setup ที่ชื่อ Wave Tunnel นะครับ Wave Tunnel
อืม ตามหัวข้อวันนี้เลยนะครับ
นะครับก็ ใช่แล้วใช่แล้วก็คือตัว Wave Tunnel เนี่ยมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยชุดหนึ่งนะแล้วก็ประกอบกับ indicator ข้างล่างอันนี้เราใช้ Awesome Oscillator หรือ AO นะครับ
อืมครับ
แต่ใครที่ไม่มี AO ให้ใช้ก็ใช้ MACD ก็ได้นะก็เป็นองค์ประกอบอันนึงที่ใช้ในการดูโมเมนตัมของราคาหุ้นนะครับส่วนไอ้เจ้าเส้น wave เส้น tunnel เองเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่เราเอามาสร้างขึ้นมาเป็นเทรนด์นะครับที่เห็นเป็นเส้นสีชมพูสีม่วงทึบๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวเส้น tunnel line นะครับส่วนเจ้าจุดๆบางๆที่เห็นตรงนี้อันนี้ก็เป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้น
อืม
wave นะครับเส้น wave
อ๋อสองอันบวกกันเป็น
เดี๋ยวปรับ
Wave Tunnel อย่างเงี้ยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดๆ2จุดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเส้น wave นะครับก็คือเส้นคลื่นเส้นคลื่นก็ส่วนเส้นแดงก็คือเส้น15เอาไว้ stop loss นะครับส่วนเจ้าเส้น wave เนี่ยเอาไว้ตามชื่อมาเลยเส้น
อืม
wave ก็แปลว่าเอาไว้โต้คลื่นนี่
อืม
ตามนามปากกาเราเลย Wave Rider ใช่ไหมต้องเอาไว้โต้คลื่น
ครับโตให้
งั้นเนี่ยถ้าราคาอยู่เหนือเส้น wave ได้เนี่ยก็แปลว่ายังอยู่เหนือคลื่นอยู่ราคาก็ยังขึ้นไปได้เรื่อยๆก็ถือว่ายังเป็น
อืม
up trend อยู่วันนี้เซตเองเนี่ยลงมาจมคลื่นไปบ้างมายืนบนคลื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเคยังสามารถมีโอกาสกลับตัวขึ้นมาได้มันก็ยังไม่ยอมลงนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมติมันมุดคลื่นลงมาเมื่อไหร่เนี่ยราคามุดคลื่นลงมาเมื่อไหร่ยืนยันสักหนึ่งเขาเรียกว่าเต็มแท่ง
อืม อืม
เต็มแท่งเป็นแท่งแดงใต้คลื่นเต็มแท่งแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการลงแล้วนะครับก็มันก็จะทิ้งลงมาหาเส้น
อืม
tunnel ข้างล่างนะครับ
อืมลงมาจมเลยนะครับตอนนี้ก็ยังภาพก็ยังสวยอยู่นะครับพี่ปุย
นะ จม อันนี้ภาพก็ยังสวยอยู่
เวลา พี่ปุยใช้ Wave Tunnel เนี่ยวินจะเห็นเลยว่ามันแบ่งได้มองง่ายขึ้นแล้วก็ชัดเจนในการมองเทรนมากเลยจริงๆ Wave Tunnel เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้ไม่เคยรู้จักเพราะมันเป็นอาวุธลับของพี่ปุยที่เห็นพี่ปุยเนี่ยใช้กับหลายสินทรัพย์เลยใช่ไหมครับใช้เทรดอะไรได้บ้างครับพี่ปุย
ใช่ครับ ก็ใช้ทุกอย่างที่เป็นกราฟใช้ได้หมดอะ
อ๋อก็คือ trade setup นี้นี่ใช้ได้กับหลายสินทรัพย์
นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้หมดเลย
จริงๆของ Wave Tunnel เนี่ยประโยชน์ของมันเป็นยังไงครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จัก
จริงๆต้องบอกว่าอันแรกเลยเราใช้เส้นค่าเฉลี่ย wave กับ tunnel เองเนี่ยเป็นเหมือนกับแนวปะทะ แนวปะทะ อย่างล่าสุดที่มันขึ้นวิ่งขึ้นไปก็คือมันขึ้นมาชน บริเวณเส้นเห็นไหมแล้วก็ย่อ
อืม
ถ้าขึ้นมาชนเส้นแล้วย่อ แล้วก็ ลงอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเค คงลง แต่คราวนี้พอมันไม่ลงมันโดดข้ามกลับขึ้นมาได้ก็แปลว่าโอเค มันก็อาจจะสวิงขึ้นไปเป็นแบบนี้
อืม ใช้ช่วย
นั้นเราก็สามารถใช้ในการวัดระยะ สวิงของมัน แล้วก็ตีเอาฟิโบนัชชีมาตีวัดระยะสวิง ตอนแรกก็คิดว่าจะมาประมาณสัก 127.2 แถวแถว high เดิม วันนี้ก็เปิดที่นี่เลยแล้วก็ไล่ให้ยกขึ้นใหม่ งั้นโอกาสที่จะขึ้นไปแถวแถว1,600
อืม
1,590 1,595 1,600แถวนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่เนี่ยเพราะอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างนี้
ครับ
เมื่อวานแท่งชุดนี้ชุดข้างบนนี่เราไม่เห็นถูกไหมเราเห็นแค่นี้
ใช่
เราเห็นแค่นี้
อืม
ซึ่งเราก็ตี projection ไว้ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ย เมื่อวานมันปิดแถวๆนี้ เราก็เห็นแล้วว่าโอเคมาอยู่แถวๆ100นะ
อืม
แต่ว่ามันมี high เดิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เราก็พบว่าบริเวณตรงนี้ กับการที่ราคามันขึ้นมาแล้ว AO มันขยับขึ้นมาเป็นโซนบวกโซนเขียวเหมือนกันแบบนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปได้ถึง high เดิม นะครับดังนั้นเมื่อวานเย็นเนี่ย
อืม
ก็สามารถ Open Long หรือว่าถือสถานะ call option หรือ call DW อะไรเงี้ยไว้ได้เลย แล้วก็วันนี้ก็มาเล่น
อืม
ออกที่เป้าแถวๆข้างบนนี้ก็ได้ นะครับก็วันนี้ก็กระโดดปั๊บก็ถึงเลย
ครับ
ก็สามารถเปิด long เมื่อวานแล้วก็ได้กำไรเช้านี้เลยแบบนี้
อืมสายเทรดนี่ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้
ก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ตัว Wave Tunnel เองเนี่ย
ครับ
หลักๆมันคือตัว Trade Setup
อืม
มันคือตัว Trade Setup ที่พี่สร้างขึ้น นะครับ
ครับมันไม่ได้ใส่เครื่องมือเข้าไปปุ๊บแล้วใช้เลยนะครับจริงๆมันมี trade setup
ใช่
อีกหลายแบบ ที่พี่ปุยเดี๋ยวพี่ปุยแชร์ขึ้นมาให้
เป็นคนอื่นเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ
ครับ
อยู่ในตลาดอเมริกานะครับ มีหลายคนเลย นะครับ ก็ร่วมกันคิดค้นขึ้นมา เพียงแต่ว่าผมก็โชคดีที่ได้ไป แปลหนังสือของท่านหนึ่งนะครับ หนังสือชื่อ Trader Pendulum คุณคุ้นไหมวิน
อืม คุ้นเลยครับจะคือพี่ปุยแปลร่วมกับโค้ชจักรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ออกมาเป็นซีรีส์เลย3เล่ม
ใช่ใช่ สามเล่ม
จิตวิทยามันเป็นจิตวิทยาหรือเปล่าครับพี่ปุยของเทรดเดอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ Trader Pendulum นะครับ
ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ Stock Tomorrow นะครับมี
ใช่
ส่งฟรีถึงบ้านเลย
แล้วก็ เดี๋ยวใครที่ลงเรียนในคอร์ส Wave Tunnel เนี่ย
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีพี่จะมีแจกให้5เล่มเดี๋ยวเราจะจับฉลากกัน
มีกิจกรรมด้วยนะครับสำหรับหลักสูตรเทคนิคเทรดทำกำไรด้วย
ดีไหม
WaveTunnel นะครับจะเรียนวันที่ 8 พฤษภาแล้วก็ 15 พฤษภานะครับ 2 วันเป็นวันเสาร์นะครับเรียนกัน
ใช่
ช่วงบ่ายครับ บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งเรียนกันผ่านซูมนะครับช่วงโควิดพี่ปุยก็สอนจัดเต็มให้สอนแค่ปีนี้เปิดครั้งเดียวนะครับสอนรอบนี้แค่รอบเดียว
ครับผม ครั้งเดียวใช่แล้ว
ครับ
ก็